สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ พามา ดูเด็กๆนะคะ วันนี้อยู่กันครบค่ะ อยู่กันครบเลยแก๊งนี้ พี่มีบุญนะคะ คุณพ่อลูกดกของเรา พ่อนมใจดีนะคะ ก็ พอถึงเวลาก็จะมานอน เขาจะมานอนเฝ้าแม่นะคะ พวกเด็กๆ นี่ น้องดวงใจนะคะ น้องดวงใจพักนี้ไม่ค่อยติดพี่ๆนะคะ จะติดแม่แทน ตื่นมาได้สักพักหนึ่งแม่วาก็ มาป้อน ป้อนอาหารนะคะ ตอนนี้แม่วาก็ เริ่มป้อนอาหารเสริม ของแมวเด็กแรกเกิดนะคะ ผสมกับนมที่น้องกิน เพิ่งกินอิ่มนะคะ แรกๆก็ ก่อนที่เราจะ ป้อนเลยแบบ ป้อนทีละเยอะๆไม่ได้นะคะ แรกเริ่มเราเราต้องทยอยให้ ทีละนิดละนิดนะคะ เพื่อให้ท้องของน้องดวงใจเขา รับรู้รสชาติอาหารนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอาหารที่น้องกิน กับท้องน้องนี่จะรับกันได้ไหม แม่วากลัวแรกๆกลัวน้องจะถ่ายท้องไหมหรือจะมีอาการอะไรหรือเปล่า แม่วาก็ต้อง ค่อยๆให้กินนะคะ แล้ว แล้วก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณเอาค่ะ พอเริ่มอิ่มแล้วก็มานั่ง นี่นะคะ คุณพ่อลูกดก ดกจริงๆค่ะ ล้อมหน้าล้อมหลังเลยนะคะ น้องดวงใจอิ่มแล้วก็มาเหมือนจะหาที่ซุกนอนนะคะ นี่นะคะ วันนี้มาพร้อมกับน้องมีสุข ท่าน เอฟ ซี หลายท่านเลยนะคะ ก็มีโทรมาหาแม่วา แล้วก็ ไลน์มานะคะ มาถามไถ่อาการของน้องมีสุขนะคะ ว่าตอนนี้น้องเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คลิปนี้แม่วาก็ขออัปเดต น้องมีสุขไปด้วยแล้วกันนะคะ น้องมีสุขตอนนี้ก็กลับมาอ้วนท้วนแล้วนะคะ อาการป่วยก็น้อยลงห่างลงแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ ที่แม่วาจะต้องพาน้องไปพบหมอแทบจะทุกอาทิตย์เลยนะคะ ตอนนี้ก็ กินได้นะคะ กินได้เล่นปกติ แต่อาการที่ขี้ตาก็ยังออกมาเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังไม่หายนะคะ อาการที่ว่าขี้ตาออกมาตลอด นี่นะคะ เอฟ ซี บางท่านยังไม่เคยรู้ประวัติของน้องมีสุขนะคะ นี่วันแรกนะคะ ที่แม่วาไปรับน้องมา น้องเป็นโรคหวัดเรื้อรังนะคะ เป็นเป็นหวัดรุนแรงเลยนะคะ ตอนที่แม่วาไปรับน้องมา ก็พาไปรักษา น้องก็ป่วยเรื้อรังนะคะ มาต่อเนื่องเลย คุณหมอเขาลงความเห็นว่าน้องมีสุข เป็นไวรัส เฮอร์ปีสนะคะ ที่มากับหวัดแรกเริ่มที่น้องเป็นนะคะ ไวรัส หัดเฮอร์ปีสนี่เขาจะ ไม่มีทางรักษาหายนะคะ เราก็รักษาตามอาการประคับประคองไป จนกว่าน้องจะมีภูมิต้านทานเองนะคะ อาการน้องก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้น ก็ ตอนนี้นะคะ แม่วาก็พาน้องไปทำ วัคซีนจนครบแล้ว แม่วาก็ เคยปรึกษาหมอนะคะว่า น้องมีสุขจะมีโอกาสหายจากโรคนี้ไหม คุณหมอก็ได้บอกว่า เราต้องดูตอนที่น้องเขาโตขึ้นนะคะว่าภูมิต้านทานเขาจะมีขึ้นไหม ถ้ามีขึ้นก็ โรคนี้เขาก็จะค่อยๆทุเลาลงนะคะ หลังจากที่แม่วาพาน้องไปรับวัคซีนจนครบแล้ว ณ ตอนนี้ก็ อาการป่วยก็เริ่มห่างๆลงนะคะ เมื่อก่อนนี่โอ้โห สู้กันมาเยอะนะคะ ฝนตกฟ้าร้องแม่วาก็ต้องพาน้องมีสุขนะคะ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลในเมืองนะคะ จากบ้านแม่วาไป โรงพยาบาลในเมืองก็ค่อนข้างไกลนะคะ สี่สิบกว่ากิโลนะคะ ใส่กระเป๋าไปกันค่ะ สองคนกับน้องมีสุข เวลาฝนตกก็ พาฝนไปก็มีนะคะ แดดร้อนขนาดไหนก็ต้องไปนะคะ ทุลักทุเลกันสู้กันมาเยอะนะคะ กับน้องมีสุข แต่แม่วาก็ ดีใจนะคะที่น้องดีขึ้น แต่ว่าทุกวันนี้ น้องมีสุขก็ยังต้องกินยานะคะ มียาต้องมีติดบ้านนะคะ ถ้า แม่วาเห็นน้องอาการไม่ดีซึม หรือว่า ขี้ตาออกมากผิดปกติอาการอักเสบของตานะคะ แม่วาก็ต้องให้กินยาที่หมอเขาให้มา แล้วก็ อาหารอาหารเสริมนะคะ มีสุขต้องกินอาหารเสริม อาหาร บำรุงนะคะ แล้วก็มีวิตามินเสริมภูมิ เพราะว่าร่างกายน้องมีสุขเขาไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนกับคนอื่นเขา แม่วาก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี ที่ยังถามไทยยังเป็นห่วงน้องมีสุขอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ นี่นะคะ แม่วาก็พามาอัปเดตให้ได้ชมกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาเล่นอยู่รวมกับ พี่ๆน้องๆนะคะ น้องมีสุขเขาจะชอบทำความสะอาดขนเขาเองนะคะ ตัวก็เลยแบบ หยองแหยงนะคะ แม่วาชอบเรียกเขาน้องหยอง เขาจะรู้นะคะ เรียกหยองแล้วเขาก็จะวิ่งมา แต่ตาก็ยังมีโรยๆนะคะ แต่ก็ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ แม่วาก็พยายามบำรุงนะคะ บำรุงทั้งอาหารทั้งวิตามินเสริมภูมิ ตอนนี้นะคะ เขาอะได้เวลาแล้วนะคะ เขาติดสัดอยู่ แต่ว่า แม่วาต้องปรึกษาหมอให้ดีกว่านี้นะคะ เพราะว่า น้องมีสุขเขาร่างกายเขาไม่ค่อยแข็งแรง เราต้อง ปรึกษาหมอก่อนนะคะ ว่าพร้อมทำให้น้องไหม นี่เดินแล้วนะคะ กระย่องกระแย่งนะคะ กินอิ่มแล้ว กินอาหารเสริมนะคะ กินอาหารเสริมไป แม่วาก็มีความรู้สึกว่าตั้งแต่น้องดวงใจเขากินอาหารเสริมเข้าไปด้วยนี่ก็รู้สึกดีขึ้น ไม่ตื่นบ่อย แล้วก็ เหมือนอาหารเขาอยู่ท้อง พอป้อนไปนี่ก็นอนเลยนะคะ สามสี่ ชั่วโมง ไม่เหมือนที่ว่าให้กินนมอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวถ้าน้องกินอาหารเสริมได้ ค่อยๆบำรุงไป แม่วาคิดว่าอีกหน่อยหนึ่งน้องดวงใจก็คงจะอ้วนท้วนแล้วนะคะ นี่นะคะ รัก รักพี่ รักพี่มีบุญ ภาพแบบนี้ก็ เห็นแล้วชื่นใจนะคะ นึกถึงตอนน้องป่วยนี่โหใจแม่วานะคะ สงสารสุดจะสงสารลูกเลย ต้องไปหาหมอทุกอาทิตย์ ต้องไปฉีดยา ต้องกินยาทุกวัน หยอดตาทุกวัน หยอดยาช่วยน้องด้วยนะคะ ห่างๆบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็คือว่า ถ้าอาการเขาไม่หนักจริงๆ แม่วาก็ จะยังไม่ให้กินยานะคะ เพราะว่าคุณหมอเขาก็เปลี่ยนยา เพราะว่าถ้าว่าน้องกินยามากเกินไปที่มันมีสเตียรอยด์ก็จะทำให้กระเพาะน้องมีปัญหา แม่วาก็ จะ คอย คอยดูนะคะ คอยดูถ้าว่าไม่หนักหนาเกินแม่วาก็จะ ไม่ค่อยให้กินยา เพราะว่ากินต่อเนื่องมานานมากเลยนะคะ เพราะรักษาน้องมีสุขมายาวนานมาก คลิปนี้ก็พามา ชมความน่ารักตะมุตะมิเด็กๆโดยรวมกันเลยเลยนะคะ แล้วก็ถือโอกาส อัปเดตน้องมีสุขมาให้ได้ชมกันนะคะ เอฟ ซี บางท่านเพิ่งจะเริ่มเข้ามาติดตามช่องมีบุญลูกแม่วา บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้ประวัติของน้องมีสุขนะคะ ก็คลิปนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้กับ น้องมีสุข แล้วก็ เด็กๆในบ้านด้วยนะคะ นี่นะคะ รวมแก๊ง รวมแก๊ง น้องมีสุขก็จะเล่นออกแนวแนวโหดเหมือนมีโชคนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ แม่วาก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจช่วยดูคลิป เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ช่วยชมโฆษณาด้วยนะคะ อย่ากดเลื่อนผ่าน เพื่อเป็นค่าขนมให้กับเด็กๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆ แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ส่งเข้ามาให้กับเด็กๆ คอยเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจค่ะ นี่นะคะ ความน่ารักของเด็กๆ น้องดวงใจเมื่อกินนมอิ่มแล้วก็เข้านอนนะคะ น้องดวงใจขอนอนก่อนนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี